ขอเชิญท่านเข้าสู่ช่วงเวลาที่น่าสะพรึงกลัว ได้ณบัดนี้ ในตอนที่มีชื่อว่า รอยเท้าคุณยาย
เรื่องราวลี้ลับที่ครอบครัวของผมเจอมานั้น มันเกิดขึ้นในครอบครัวของผมเองครับ ย้อนกลับไปเมื่อประมาณสัก20 ปีเห็นจะได้ ตอนนั้นผมมีอายุแค่7 ขวบเท่านั้น คุณพ่อกับคุณแม่ของผมนั้น เข้ามารับราชการในกรุงเทพ ปิดเทอมถึงจะได้กลับไปเยี่ยมบ้านคุณยาย บ้านของคุณยายบรรยากาศน่าอยู่มากครับ เพราะว่าอยู่ต่างจังหวัด คุณยายของผมอายุ 80-90 ปีเข้าไปแล้ว สุขภาพไม่ค่อยจะสู้ดีนัก แต่โชคดีที่มีลุงพี่ชายของแม่คอยดูแลอยู่ใกล้ๆ และวันหนึ่ง คุณยายของผมก็เสียชีวิตลงอย่างสงบ คุณพ่อคุณแม่ของผมจึงรีบกลับบ้านโดยด่วน
เอ๊ะ เอ็งร้องไห้แบบนี้ แม่เขาจะไม่สบายใจนะเว้ย
โธ่พี่ก็ฉันยังทำใจไม่ได้นี่นะแม่ทั้งคนนะพี่ มาจากไปกระทันหันแบบนี้อ่ะ ใครบ้างจะไม่เสียใจอ่ะ
เฮ้ย ข้าก็เสียใจเหมือนกัน แต่ข้าก็ต้องเก็บเอาไว้ในใจ เกิดแก่เจ็บตายน่ะเป็นเรื่องธรรมดา ไม่มีใครหนีพ้นไปได้ล่ะ เอาละ ตอนนี้เขาจะแบกโลงแม่ขึ้นกองฟอนแล้ว
ลุง ไอ้นี่เขาเรียกอะไรเหรอครับ ไม่เห็นเหมือนในกรุงเทพเลยครับ ที่วางโลงศพของคุณยายนะครับ
เขาเรียกกองฟอนนะ
กองฟอนเหรอครับ
กองฟอน เขาเอาไว้เผาศพ ใครตายแล้วก็ต้องเอาโลงมาวางไว้บนนี้
ครับ
แล้วก็เอาฟืนใส่ข้างล่าง แล้วก็จุดไฟ แล้วมันก็จะลุกท่วมโลง ไฟมันก็จะไหม้โลง จนเห็นคนตายลุกขึ้นมานั่งแบบนี้
โอ้ยขนาดนั้นเลยเหรอครับลุง
<laughs> ก็สิวะ อย่างที่ข้าทำให้เองดูนี่แหละ คนตายจะลุกขึ้นมานั่ง มือก็กางแบบนี้
มันเหมือนเขียดโดนย่างไฟนะครับลุง ผมเคยเห็น รถเข็นที่เขาขายเขียดทอดนะมันทำท่ากางแขนกางขาเขาเรียกว่าเขียดชายโยครับลุง
<laughs> เออนั่นแหละนั่นแหละแบบนั้นแหละ แบบเขียดชัยโยของเองนั่นแหละไอเดช
ลุงครับลุง
อะไรวะ
คือผมอยากจะรู้ว่าผีที่เขาพูดกันนะครับ มันมีจริงไหมครับลุง
แล้วเองอยากจะเห็นไหมล่ะวะ
โอ้อยากเห็น
เดี๋ยวเองรอตอนที่เขาจุดไฟลงศพของยายเองนะ เองวิ่งรอบกองฟอน3 รอบ
ครับ
แล้วเองก็ก้มโค้งดู
ครับ
แล้วเองก็จะเห็นลองดูสิ
โอ้ นั่นคุณพ่อกับคุณแม่เอาไฟไปจ่อที่กองฟืนใต้โลงคุณยายแล้วครับ
เอาเลย เองรีบวิ่งรอบกองฟอนสิวะ3 รอบ แล้วก็ก้มโค้งดู
ได้สิครับลุง
นี่แม่ อย่าเพิ่งไปไหนนะ อยู่กับฉันก่อนนะแม่ อย่าทิ้งฉันไปไหนนะแม่
ลุงครับลุงครับครบ3 รอบแล้วครับผมจะก้มโค้งดูแล้วนะครับเฮ้ย
ทำอะไรอะเดชฮะ
โอ้โห คุณแม่คุณพ่อ ไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับ ว่ามันจะเป็นจริงอย่างที่คุณลุงเขาพูดเอาไว้อะ
อะไรอะลุงพูดอะไร
ก็ลุงบอกว่า วิ่งรอบกองฟอน3 รอบแล้วก้มโค้งดูก็จะเห็นวิญญาณน่ะสิครับคุณแม่
หวายตายแล้วอะไรกันเนี่ยพี่ทำไมมาสอนหลานแบบนี้ล่ะ
โอ้โธ่เอ้ยไอ้จะมากลัวอะไรกันวะ คนเรามันก็ต้องตายด้วยกันทุกคนน่ะก็เด็กมันอยากจะเห็นว่าวิญญาณมีจริงหรือเปล่า ข้าก็สอนวิธีเห็นผีให้เดชมันนะสิวะ
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาไปไปไปกลับบ้านเถอะ
คุณพ่อคุณแม่ครับกลับไปก่อนเลยนะครับผมจะอยู่กับลุง <laughs> สนุกดีครับ
โถลูก
แม่ปล่อยลูกเถอะ ดูท่าทางพูดยังไงก็คงจะไม่เชื่อเราหรอก
นี่เองสองคน ไม่ต้องกลัวไปหรอกนะ ไอ้เดชนั่นมันก็หลานข้า ยังไงข้าก็รักมันเหมือนลูกของข้า เองไม่ต้องห่วงแล้วนะ เองกลับไปรออยู่ที่บ้านเถอะ เดี๋ยวข้ากับเดชจะตามไป
ลุง คุณพ่อกับคุณแม่กลับไปแล้วครับ
ไอเด็ด เอ็งรู้ไหมว่าคืนนี้ ลุงมีอะไรสนุกสนุกให้เอ็งดูด้วย
อะไรเลยครับ
เอ็งอยากจะดูไหมล่ะ
โอ้ดูสิครับผมชอบ
เดี๋ยวเรากลับบ้านพอถึงบ้าน ข้าจะเอาแป้งสำหรับทาตัวน่ะ เอาไปโรยไว้ในห้องของยายเอง
แป้งทาตัวเนี่ยนะครับ
เออ
เอาแป้งไปโรยตัวในห้องของคุณยายโรยเพื่ออะไรเหรอครับลุง
ข้ายังไม่บอกหรอก เอาเป็นว่า เอ็งอย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกใครก่อนล่ะเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
ไปเถอะ เรากลับบ้านกันเถอะ ทางนี้ ให้ทางวัดเขาดูแลจัดการไป เรารีบกลับไปจัดการเรื่องของเราที่บ้าน สิ่งที่เอ็งไม่เคยเห็นเอ็งก็จะได้เห็นไป
ท่านผู้ฟัง กำลังอยู่กับเรา ทีมงานค้างคาว
คุณผู้ฟังครับสิ่งที่ผมเล่ามาทั้งหมดนั้นมันไม่น่าเชื่อแต่ก็ต้องเชื่อครับ ผมเองเห็นมากับตาของผมเอง แต่ผมเองนั้นจิตของผมแข็งพอสมควรจึงไม่ค่อยจะกลัวเรื่องราวของวิญญาณสักเท่าไหร่ ในทางกลับกัน ผมกลับชอบเสียด้วยซ้ำผมว่ามันสนุกดีหลังจากที่เผาศพคุณยายบนกองฟอน ในคืนนั้น ลุงของผมก็ชวนผมเล่นอะไรสนุกๆอีกแล้วล่ะครับ นั่นก็คือ เอาแป้งทาตัวไปโรยเอาไว้ในห้องของคุณยาย ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าลุงจะโรยเอาไว้ทำไมกัน
ลุงครับลุงครับ
โอ้ยอะไรวะ
ลุงจะเอาแป้งทาตัวโรยทั่วห้องของคุณยายเลยเหรอครับแล้วเลยทำไมล่ะครับ
เฮ้อนะ เดี๋ยวเอ็งก็รู้เองแหละ เอ้าเอ็งถอยไป ข้าจะโรยตรงที่เอ็งยืน
ครับ
เอ็งเดินออกไปที่หน้าประตูนะ
ครับ ผมเดินออกมาที่หน้าประตูห้องคุณยายแล้วครับ
เอาละ ตอนนี้ข้าโรยแป้งทาตัวจนทั่วห้องของยายเองแล้ว
อ้าว ทำไมลุงต้องปิดประตูล็อกห้องคุณยายด้วยล่ะครับ
คนอื่นจะได้เข้ามาในห้องของยายเองไม่ได้ไงเล่า
ผมไม่เข้าใจอ่ะ
เอาเถอะตอนนี้เองรีบไปนอน แล้วเช้าก็รีบตื่นนะ
ครับ
ข้าจะไปปลุกเองให้ตื่นตั้งแต่เช้ามืด
ได้ครับ
แล้วเราจะมาดูกัน ไป ไปนอนได้แล้วไป
ครับครับไปนะครับ
เด็ด เด็ด ตื่นได้แล้ว
เช้าแล้วเหรอครับลุง
นี่มัน6 โมงเช้าแล้ว พ่อกับแม่เองเนี่ยเขาตื่นตั้งนานแล้ว เร็วๆเข้า รีบไปล้างหน้าล้างตา ข้าจะรอ เดี๋ยวไปดูกัน
ดูอะไรเหรอครับลุง
เอา เอ็งลืมไปแล้วเหรอวะ ว่าเมื่อคืนนี้เราไปทำอะไรด้วยกันเอาไว้
ครับครับ
เช้าเราจะดูด้วยกัน ไปไปรีบลุก
ครับลุง ลุง
เอ็งอย่าถามข้ามากนักเลยนะเดินตามมา
ครับ คุณพ่อกับคุณแม่ไปไหนกันหมดครับเนี่ย
เขาไปที่วัดน่ะ ไปเก็บกระดูกยายเอ็ง เอ็งยืนอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวข้าจะเปิดประตูห้องของยายเอง อ่ะเปิดละ
อุ้ย ลุงครับ
เมื่อลุงของผมเปิดประตูห้องของคุณยาย ที่โรยแป้งจนทั่วห้อง และสิ่งที่ผมไม่อยากจะเชื่อกับสายตาของผมเองนั้น นั่นก็คือรอยเท้า
ลุง
<laughs> นี่ไงเอ็งเห็นไหม
รอยเท้าจริงๆนะครับ
ใช่ รอยเท้า
เอ๊ะ แล้วมันเป็นรอยเท้าของใครเหรอครับลุง ห้องของคุณยาย เมื่อคืนนี้ผมจำได้ว่าลุงปิดห้องล็อกกุญแจด้านนอก ลูกกุญแจก็อยู่กับลุงคนเดียว แล้วใครที่ไหนจะมาเปิด แล้วเข้าไปเดินในห้องคุณยายเหรอ หรือว่าลุงมาเปิดล่ะครับ
ข้าจะมาเปิดได้ยังไง ในเมื่อคืนนี้ข้านอนอยู่ในห้องของข้า แล้วเอ็งสังเกตเห็นไหมว่าไอ้เด็ด
เห็นอะไรเหรอครับลุง
ก็นั่นไง รอยเท้าน่ะ
ผมเห็นแล้วครับว่าเป็นรอยเท้า
แล้วเอ็งสังเกตไหม ดูที่รอยเท้า มันเดินออกมาจากกลางห้อง
ฮะ โอ้ จริงๆด้วย รอยเท้า มันเป็นรอยเท้าที่ออกมาจากตรงกลางห้อง อ้าวแล้วรอยเท้าใครกันล่ะครับลุง ไม่มีรอยเท้าเดินเข้าไปในห้อง มีแต่รอยเท้าเดินมาจากตรงกลางห้อง
จะใครแล้ว ก็รอยเท้าของยายเองนะสิวะ
รอยเท้าคุณยาย
วิญญาณของยายเองยังอยู่ในห้องนี้
อุ้ยถ้าอย่างนั้น วิญญาณของคุณยายก็อยู่ในห้องนี้นะสิครับ
เออ นี่แหละที่ข้าอยากจะให้รู้ ว่าดวงวิญญาณของแม่ข้าก็ยังอยู่ในห้องนี้ เอ็งรู้ไหมไอ้เดช
ครับ
ว่าดวงวิญญาณของแม่ข้า จะอยู่กับข้า
แล้วลุงไม่กลัวเหรอครับ
<laughs> คนอย่างข้าน่ะไม่กลัวอะไรทั้งนั้น วิญญาณกับข้าน่ะมันพวกเดียวกันโว้ย แล้วดวงวิญญาณที่เอ็งเห็นรอยเท้าน่ะ ก็คือดวงวิญญาณของแม่ข้า แล้วก็เป็นดวงวิญญาณของยายเอง
ครับลุง
เรื่องราวที่ไม่น่าเชื่อของดวงวิญญาณของคุณยายของผม ที่ยังวนเวียน ไม่ยอมไปผุดไปเกิด ยังคงสถิตอยู่ที่ห้องของคุณยายเอง ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับ